น้องห้าร้อยไหวเลยบอสเอาเลย
แก้แก้หนึ่งหนึ่งไหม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 
น้องฮัลโหลพี่
ไอ้โหเลือดเท้า
แก้แก้หนึ่งหนึ่งไหม แก้แก้เปล่าผมให้นายแก้หนึ่งหนึ่งเอาเปล่ามาดิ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 
เฮ้ยมันมาดีว่ะข้างนอก
เอาเดี๋ยว
ห้าร้อยนะ
ห้าร้อยบอสเอาไหม
ห้าร้อยนะนาย
ได้ได้
บอสไปเลยผมว่าผมว่าบอสนิ่งมาวะผมว่าบอสนิ่งว่ะ
แต่คุณจะรักแต่ despite the cup baby ไม่ต้องทำมันเขินช่วงที่โทรไปก็ไม่รับ
สิบเอ็ดวินมา
เต้นกินลำกินแล้วก็เอามันกลับมา
จะไปนอน
เงินมันซ้อนแล้วก็มาทักกันก็แล้วแต่คุณจะรักแต่ despite the cup baby ไม่ต้องทำเป็นเขินช่วงนี้โทรไปก็ไม่รับเต้นกินลำกินแล้วก็เอาเงินกลับมานับเงินมันซ้อนแล้วก็มาทักกัน ได้เพียงแค่นอนกอดเธอในคืนที่ฝนมารอยยิ้มเธอกับคนตามองข้างใดก็งดงามใจฉันหวั่นมันไหวพอได้สวยก็ใครที่พบพาแต่ความหลังจากเธอได้ฉุดฉันขึ้นจากขุมนรกมาอย่าบาดี้สามีเวนนะพูดมาแว็กซอน
ชิวชิว
มาเล่นแอคชั่นไม่มันเปิดมานะผมดูหลายวินละมุมเองตลอดเลย
ฮัลโหลค่ะ
ว่า
อ่าลงห้องติดต่อหน่อยค่ะ
ได้ครับ
เขา
เดี๋ยวผมกดดิเพื่อน
อ่าอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ
โอเคครับไหวนะไหวนะขอบมากครับขอบมากครับสตาฟ
ขอบคุณ ครับ
พันบาทไทยไม่ใช่แบงค์วอนหน้าแกแล้วแต่บางคนแรปออนอยากเป็นแรปเปอร์มึงก็กลับไปแรปก่อนมึงทำยังไงก็ได้อย่างนั้นมันเป็นเรื่องของกรรมแต่ในชีวิตกูเป็นคนเลือกคงไม่ใช่เรื่องของมัน ตัวจริง baby เธอรู้ไหมมีสองลอง Mister Horny Motherfucker พีสิบแต่ก็สองพันขายวิญญาณในเพลงไปเธอชอบฉันเพราะเพลงไหนนอกจากเธอแล้วมีอะไรในโลกสำคัญกว่าเพลงไหมฉันแค่ฝากเรื่องราวชีวิตทั้งหมดที่ผ่านในเพลงไว้แม้พรุ่งนี้ฉันตายแต่เพลงสุดท้ายยังคงบรรเลงไปจุดไฟให้ตะเกียงส่องทางหน้าหนาวขอแค่เพียงกอดกันหากเหงาขอแค่เพียงบอกฉันให้เธอจำจดไว้เรื่องที่ดีต่อกันจุดไฟให้ตะเกียงสองทางหน้าหนาวขอแค่เพียงกอดกันหากเหงาขอแค่เพียงบอกฉันให้เธอจำจดไว้เรื่องที่ดีต่อกันแต่คุณจะรักเธอ despite the cup baby ไม่ต้องทำเป็นเขินช่วงที่โทรไปก็ไม่รับเต้นกินลำกินแล้วก็เอาเงินกลับมานับเงินมันซ้อนแล้วก็มาทักกันก็แล้วแต่คุณจะรักแต่ despite the cup baby ไม่ต้องทำเป็นเขินช่วงนี้โทรไปก็ไม่รับเต้นกินลำกินแล้วก็เอาเงินกลับมานับเงินมันซ้อนแล้วก็มาทักกันจุดไฟให้ตะเกียงสองทางหน้าหนาวเขาแค่เพียงกอดกันหากเหงาเขาแค่เพียงบอกฉันให้เธอจำจดไว้เรื่องที่ดีต่อกันจุดไฟให้ตะเกียงสองทางหน้าหนาวเขาแค่เพียงกอดกันหากเหงาเขาแค่เพียงบอกฉันให้เธอจำจดไว้
เก้าสอง สี่แปดสี่สี่สี่สิบ ไม่ได้หันหลังเลยนะ ยี่สิบป่ะ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบ
จุดไฟให้ตะเกียงสองทาง หน้าหนาวขอแค่เพียงกอดกัน หากเหงาขอแค่เพียงบอกฉันให้เธอจำจดไว้เรื่องที่ดีต่อกัน
สี่แปด สี่สี่นะ สี่สิบ โอ้จอมันแหลกว่ะ ยี่สิบสิบหกสิบสองสามมัดเพื่อนสองมัดมาเดียว เออไม่กลัวส้นตีน